เอิญเจ้าแม่หงลอยเวินละบ่าวพี่ชายที่ตายเอง
ซื้อวันนี้ได้ชมคืนนี้กับวันที่สิบเอ็ดใช่ค่ะ ซื้อซื้อตั๋ววันนี้นะคะ ได้รับชมวันนี้และวันที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นกลุ่มปิด อี พี เจ็ดนะคะ ตอนนี้ลมแรงมากนะคะ ไม่ไม่ไม่ร้อนแล้วนะคะ รีบซื้อนะคะทุกคน กลุ่มปิดนะคะใช่ค่ะ
สำเนียงเลี้ยวหวานน้ำตาลยอ
ลีโอร้องเพลงเพราะมากค่ะ
นั่งรถมาไกลจากถิ่นอีสานตรงไหนไม่เอาตอนเลี้ยวไม่ใช่เพื่อบานคนพบสงทางกับหายมาแก่น้องเดี๋ยวนั้นน้องพูดจา เดียว ลงเธอให้ใจเย็นก็หมดสองทางแต่น้ำแม่กองเกี่ยวใจให้ลงแม่งามถึงวันท้ายน้ำจำเวลา จำได้
ตอนนี้หน้าเวทียังไม่มีคนนะคะ เพราะว่างานยังไม่เริ่มนะคะ check sound อยู่นะคะ
เอา อยากพูดเกี่ยวกับลำไทยอยากพูดเกี่ยวกับลำแก้วสมัยผ่านเป็นคนกันใจไอ้กันเราต้องไปรนาการลาเลี้ยงยำมาเดือนเดือนใจแล้วเราคงยามมองที่น้องขอให้ขอห้องตาพายา ยังยังยังกันยังยังหากันอยู่รอไปสองพระแดงว่าน้องวงมาแล้วขอมาแก่นอนในน้ำบานขอเป็นความสงบความรักของดวงรักกระโดดเจ้าโอ้เอ๋ย หัวใจ มุมเคยจากไปใจเห็นที่เตือนของหัวใจเหี่ยวบ้านอยู่ไกลน้ำตกน้ำเหนือน้ำใจน้ำตกน้ำเหนือน้ำใจตรงแต่ใจของอาย โอ้ ขอพึ่งบารมีองค์ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณียามทุกขีจากกันขอให้องค์จะกันขอให้ท่านกับเจ้าแม่ ขอ
น้องตาดูแลน้องดีมากๆเลยขอบคุณค่ะ
ด้วยอาคาคำโตได้บอกข้าอาชีวะเจ้าคนคนไทยสร้างมาได้ไปก่อนแม่นางซึ่งทำเป็นใจกันใจเองบอกกับเพื่อนทันที่ใจมันกับที่การล่างผู้มือใหม่ผูกข้างหัวใจให้น้ำโนผู้สาวแม่กองคุณผู้เอิ้นโมมา มา
เข้าเนื้อเพลงให้พี่หน่อย พอแล้วพอแต่ สวัสดีค่ะ ปิดการแจ้งเตือนด้วยก็ได้นะ โอเค นั่นนะคะ พอแล้วพอแตงค่ะ
เดี๋ยวมาดูพี่น้ำตาล check sound
วันนี้อยู่ที่บางนาสมุทรปราการนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เลิศ น้องหุ้มแสลงของหุ้มแสลงด้วยครับ อันนี้คือมันใช้ไม่ได้เลยใช่ไหมพี่น้ำตาล
ใช้ได้แต่ว่าลองลองไหมล่ะ
แต่อันนี้คือไม่ติด